ให้น้องด้วย น้องดูดไม่ถึง <laughs> ยกมะพร้าวขึ้นสูงอีก ยกให้น้องดูดด้วย ผัดกันแล้ว น้ำตาลวัดเสียเปรียบน้าอาก็ชอยลูกเดียวโอ้ย น้องไม้หยุดก่อน ถือให้น้องดูดสักที ถือน้องไม้หยุดก่อน ดูน้ำตาลว่ากินไก่ก็ได้วะ <laughs> ไม่ง้อก็ได้ อร่อยไหม ให้น้องดูดทีลูก มาย่าถือให้มา น้ำตาลดูดลูกดูดดูดดูด
ว่าเรามากินไก่เล็กกว่า เป็นตัวเลี้ยงเลย
หวานไหมน้ำตาล
พอ ข้างหน้ามันกินไม่ ได้อะไรเหรอ
เดี๋ยวเจ๊น้องดูดอยู่ เลิกเลย เลิกเลย <laughs> ถือ หมดเลย